ศักดิ์นะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ฉัตรชัยแสงสุขีรักษ์ครับ ตอนนี้อยู่ที่ สถาบันการศึกษาวิทยาเขตกรุงเทพนะครับ ผู้นี้เป็นลูกศิษย์อินเตอร์นะครับ เพิ่งกลับจากการทำหน้าที่
จอร์แดน
ที่จอร์แดนครับ ชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะครับ เพิ่งกลับมาถึงได้ไม่กี่วันนะครับ
วันนี้ก็เป็น friendly match นะครับ ทั้งสองทีมก็พยายามจะพัฒนาทีมนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นนะครับ เพื่อจะหาข้อบกพร่องของแต่ละทีมดูเกมในสนามครับ เดนมาร์กนี่ตอนนี้เริ่มชุดใหญ่นะอาจารย์เจี๊ยบดูแล้ว
ครับผม ตอนนี้ของเราครับนี่ครับการรับเราเยี่ยมเลยนะครับ นี่จับสูงเพราะเราจับแบบ 5-1 นะครับ จะมีหมายเลข 3 นี่มาไล่ ตัว playmaker ของทาง เดนมาร์กนะครับ หมายเลข 27 นะครับ ครับลูกนี้เป็น 9 เมตรนะครับ ครับลูกนี้เคาะเข้าไปครับท่านรองครับโดยหมายเลข 14โอ้โห ลูกนี้ครับโฉบมาได้เลยครับ ลูกนี้เป็น 9 เมตรนะครับ กติกาเราตัดลูกคืนผู้รักษาประตู ไม่ว่าลักษณะใดก็แล้วแต่ต้องมาเป็นฟรีโทครับ โอ้โหครับลูกนี้พยายามจะเล่นลูกต่างนะครับ ไม่ติดนะครับ อย่าแปลกใจนะครับท่านรองครับ หมายเลข 12 ผู้รักษาประตูของ เดนมาร์ก อดีตเคยเป็นผู้รักษาประตู ยอดเยี่ยม ประจำปีนะครับ เป็น Goalkeeper of the Year นะครับ แต่ว่าหยุดเล่นไปพักหนึ่งนะครับ เพิ่งแต่งงานมีครอบครัวแล้วกลับมาเล่นใหม่นะครับ
ขอเวลานอกครับ
ครับ
Time out by Thailand team.
เอาละครับ นะครับ ตอนนี้ ลองสังเกตนะครับ ทีมไทยตอนนี้เล่น7คนไม่มีผู้รักษาประตูนะครับอันนี้เป็นแผนการเล่นพิเศษนะครับลองดูนะครับว่าแผนการเล่นนี้จะสำเร็จไหมนะครับ ครับเยี่ยมนะครับแล้วก็สำเร็จครับ ครับจะเห็นว่าเรามีผู้เล่นทั้งหมด7คนเลยนะครับไม่มีผู้รักษาประตูอันนี้เป็นลักษณะการเล่นแบบ modern handball เป็นแฮนด์บอลสมัยใหม่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าจะมีตัวพิเศษขึ้นมาเป็นตัวที่7นะครับแล้วเราก็ได้ผลครับนี่ก็เป็นการวางแผนที่ยอดเยี่ยมของวิตาคราฟนะครับ ครับ นี่ถ้าหมุนตัวเล่นแบบ วอลเลย์บอลชายหาดจะได้2คะแนนนะครับท่านรองครับ
บีช เป็นบีชถ้าเป็นบีชได้2 คะแนน
เป็นบีได้2คะแนน แฟนคลับชาวเดนมาร์กครับ ตามมาเชียร์ครับ ก็กราบเรียนนะครับไม่ใช่มีแต่วันนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับแฟนคลับชาวเดนมาร์กนี่มาดูการซ้อมทุกวันนะครับของทีมเดนมาร์ก เนี่ยครับตัวพิเศษเราจะเห็นนะครับเสื้อจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับอยู่ทางด้านขวาเนี่ยครับที่กำลังรับบอลนะครับเป็นตัวที่7แต่ลูกนี้ติดปลายมือไปนะครับได้เป็นลูกฟาวล์นะครับ นี่จะเห็นว่าขณะนี้ในทีมไทยครับท่านรองครับไม่มีถ้ามองไปที่ประตูนี่ไม่มีผู้รักษาประตู
เราต่อให้ครับเราไม่ต้องใช้ผู้รักษาประตูครับ
ใช่ครับแต่เราเป็นตัวที่7ใช่ไหมครับ เราเล่น7กับ6เลย ครับลูกนี้เป็น passive นะครับคือเล่นอย่างเล่น เทนเวลาถ้าเป็นภาษาไทยเป็น passive play ครับลูกนี้ยิงเข้าไปครับสามเหลี่ยม เป็น 12-4 ครับ
When you buy the phone, the our provider and buy the new number, you then can
Yeah.
one woman calling that number.
เหลือเวลาการแข่งขันอีก 6 นาทีนะครับ ก็ถือว่าแมตช์นี้นะครับ เราไม่ได้หวังผลแพ้ชนะนะครับ เราถือว่าทั้งสองทีมนั้นมีประสบการณ์โดยเฉพาะทีมชาติไทยนะครับ โอกาสน้อยมากที่เราจะได้แข่งขันระดับทีมระดับโลกระดับนี้นะครับ แล้วก็เป็นทีมจากยุโรปนะครับ เพราะว่าการไปแข่งขันที่ประเทศจีนนั้นนะครับ เราจะต้องไปเจอรูปร่างแบบทีมเดนมาร์กนี่น่าจะเยอะ แล้วก็ถือว่าของแท้นะฮะเก่งจริงจากเดนมาร์กนะครับ
ของไทยนี่ตอนนี้มี Motto อยู่3ตัวครับท่านรองครับ motto แรกนะครับของทีมไทยที่ไปครั้งนี้นะครับ ก็คือ Unity ครับ คือการรวมกันเป็นหนึ่งนะครับอันนี้เป็น motto ของ ที่ให้ไว้นะครับ อันที่2คือ Fighter ครับ เป็นนักสู้นะครับ และอันสุดท้ายคือ Teamwork ครับ การทำงานกันเป็นหนึ่งครับรวมกันเป็นหนึ่งเป็นทีมนะครับ อันนี้เป็น3หัวใจหลักของทีมไทยนะครับชุดนี้ที่จะเดินทางไปแข่งขันนะครับ Unity Fighter แล้วก็ Teamwork ตรงนี้ครับ9 เมตรนะครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับถ้าท่านไม่ได้ชมการแข่งขันซีเกมก็ในฐานะที่เราแฮนด์บอลครับกีฬาด้วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ เหลือเวลาอีก1นาทีนะครับปรากฏว่าทีมชาติไทยเสียจุดโทษนะครับให้กับเวียดนามนะครับ ตอนนี้เสมอกันไป1-1นะครับแหมน่าเสียดาย น่าจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับคู่นี้
หมายถึงคู่ไทยกับเดนมาร์กใช่ไหมครับ
<laughs> ซีเกมครับไทยกับเวียดนามครับ
นะครับแฟนคลับตบมือกันเกรียวกราวนะครับ ท่านเชื่อไหมครับเวลาซ้อมผมหาฟิตเนอร์ไปถ่ายรูปผมไม่กล้า
ทำไมครับ
เขากลัวครับ
กลัวความสวยอะครับ
นะฮะผมสวยเพราะเขาบอกว่าเขาเคยเห็นแต่นักกีฬาเคยเห็นแต่ในทีวี อยู่บ้านเขาแทบไม่มีโอกาสได้เห็นตัวจริงเลยนะครับ
โอ้โห
ครับมีโอกาสจังหวะหลุดเข้าไปยิงครับแต่โดนผลักนิดหน่อยนะครับเอาละครับตอนนี้แม่ ลงไม่ทันครับ เพราะเราใช้แผนพิเศษนะครับเล่นไป27คนครับท่านรองครับ
อาจารย์เจี๊ยบครับยังไงก็สปาเกตตี้ครับ
ครับ
ก็ได้ความสูงนะครับแต่ความแข็งแรงคงสู้ข้าวเหนียวบ้านเราไม่ได้แน่นอนครับ
ครับ ครับเพราะเราใช้สูตรการลุกแบบทหารราบนะครับ
ครับ ทหารราบก็คือทานลาบน้ำตกด้วย
อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงเจาะตามช่องครับ
มิสเตอร์เขาบอกว่าจะใช้จุดเด่นของทีมชาติไทยก็คือเรื่องของความเร็วนะ ตัวเล็กแต่ว่าใช้ความเร็วครับ
โอ้โหลูกนี้ถูกตัดได้ครับแล้วไม่มีโอ้โห
เห็นไหมครับ
แม่
นี่ขนาดไม่มีประตูนะฮะเนี่ยมิสเตอร์เขาบอกไม่ต้องมีประตู
ลูกนี้เนี่ยถ้าเข้าได้2คะแนนนะครับ อันนั้นเป็นบีบแฮนด์บอลนะครับแต่บีบแฮนด์บอลเราไม่ธรรมดาครับท่านรองเราไปชิงแชมป์โลกน้องชายอยู่แล้ว
จะเห็นว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการรุกนะครับที่ผ่านมานั้นจะมีผู้รักษาประตูนะครับแต่คราวนี้เราบุก7คนเลย
ครับแล้วเราใช้โค้ช2ตัวนะครับผมอยู่ข้างในครับ
ครับ โค้ช2 ตัว
โอ้ลูกนี้เป็นแผนครับเป็นแผน ลูกนี้เป็นฝ่ายรุกที่เข้าไปชนฝ่ายรับครับท่านรอง โอ้โหลูกนี้ นะครับ ลูกนี้ถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กเขาเรียกว่าซูเปอร์นะครับ
แม่มองไปข้างหลังอัฒจันทร์ครับนี่ครับเดนมาร์กของแท้ครับมีกองเชียร์ทีมเดนมาร์กและเชียร์ไทยด้วยนะครับ
แม่มีธงชาติไทยและธงชาติเดนมาร์ก
มีธงชาติไทยและธงชาติเดนมาร์กมาด้วย
ด้านหลังนี่ครับซ้ายมือโค้ชเทคนิคนะครับ
ครับ
และนี่เราก็มีแขก VIP ด้วยนะครับ มิสเตอร์โกกิมเปียงนะครับจากสิงคโปร์นะครับมานั่งดูนะครับ
Welcome to Mr. Ko Suke from Singapore.
Singapore the President of Football Association โกเอ็งเปียง yes welcome to
Welcome to Ko
Thailand
from Singapore.
ครับและตามกันมาด้วยทีมงานครับตอนนี้ที่นั่งดูอยู่นี่ไม่ต่ำกว่า10ประเทศนะครับที่น้ำแข็งไทยพุทธวีนะครับ ครับตอนนี้เหลืออีก2นาทีกว่าๆแม่ลูกนี้ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่แหละครับหมายเลข21ท่านครับหมายเลข21เนี่ยตัวเล็กกว่าเพื่อนมาซ้อมครั้งแรกผมคิดว่าต้องเล่นตำแหน่งปีกนะครับตัวเมื่อกี้นี้ปรากฏไม่ใช่นะครับเป็นตัว playmaker ของทางเดนมาร์กครับตัวเล็กแต่สู้เหลือเกินนะครับ
ก็ถือว่าทีมแฮนด์บอลไทยนั้นพัฒนานะครับท่านนายกสมาคมก็พยายาม หาช้างเผือกแล้วกันนะครับ
ครับ
พยายามหาช้างเผือกจาก ภูมิภาคนะครับตอนนี้เราก็มีนักกีฬาระดับภูมิภาคครับโดยเฉพาะความสูง ทีมชายไทยเราก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับทีมชายไทยชุดใหม่นี้นะครับ
ท่านรองครับดูชนกันเมื่อกี้หมายเลข10นะครับไปชนกับเดนมาร์กครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ชนกับรถบรรทุกนะครับ นี่ครับลูกนี้สุดยอดนะครับซุปเปอร์เยี่ยมจริงๆนะครับ เจอแตงนะครับ
ดึงแล้วยังเอาไม่อยู่เลยเห็นไหม
ครับอันนี้เพิ่งเล่นแฮนด์บอลมานะครับเพิ่งเล่นแฮนด์บอลมาได้10 ปีเองนะครับ
เล่นตั้งแต่เป็นเด็กอนุบาลครับตอนนี้จะจบมหาลัยแล้ว
ก็เป็นผลผลิตของโรงเรียนกีฬานะครับ ลูกนี้จะเอาอีกครั้งหนึ่งไม่สำเร็จครับไปทางปีกแล้วก็ยิงติดบล็อกโอ้โหสุดยอดนะครับ นะครับเหลืออีก50วินาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกสกอร์อยู่ที่ 21-7 นะครับ ก็คงจะมีโอกาสลุ้นจุดโทษแล้วครับท่านรองครับ
อีก36 วินาทีนะครับ
เราเพื่อความเป็นกลางเราจะไม่บอกทีมไทยนะครับเหลืออีก30วินาทีนะครับ
เสิร์ฟอีก เดนมาร์กเขาจะเห็น scoreboard แล้วแม่แล้วยังไง ยังไงโอ้โห นำมาเป็น 22-7
ครับหมายเลข23พอยิงเสร็จนี่ก็ยิ้มนะครับ นะครับเราไม่บอกนะครับว่าเหลืออีก6วินาทีนะครับเราไม่ บอกทีมไทยนะครับ เราบรรยายเป็นกลางครับ
มิสเตอร์เขาพูดเป็นภาษาไทยเลยครับ10-10ครับมิสเตอร์เขา
ครับ แล้วก็หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขัน And Dr. พัฒนาชาติปรีดีบวร The Assistant Director and the Leader of the Handball of Thailand ขณะนี้นะครับท่าน สมบัติภูริพันธ์นะครับท่านดร.พัฒนชาติปรีดีบวรนั้นกำลังทักทายกับนักกีฬาของทีมจากประเทศเดนมาร์กนะครับ ซึ่งทีมนี้นะครับเป็นทีมหญิงนะครับที่จะไปชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีน และในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกสมาคม Thank you very much.
ครับท่านรองครับ ครั้งนี้เราได้มีโอกาส ได้ชมนักกีฬาที่มีค่าตัวหลักร้อยล้านทุกคนนะครับ นักกีฬาชุดนี้นะครับ
ครับ เสียดายนะครับในครั้งนี้ซีเกมนั้นไม่ไปแต่ว่าทีมหญิงนะครับเราจะไปแข่งขันในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีนใช่ไหมอาจารย์ยุทธพล
ครับ
ภายใต้การควบคุมของท่านดร.พัฒนาชาติปรีดีบวรนะครับประธานเทคนิคและก็เป็นผู้จัดการทีมนะครับภายใต้การสนับสนุนของท่านนายกสมาคมแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยครับท่านสมบัติภูริพันธ์และทีมงานนะครับ
And the two both team will be participating in the Women World Championship in the next week at the China นะครับ Thailand and Denmark. The Thailand in the Group B and the Denmark in the Group A, and we form Group of Death in the final.
Another group. The first game by Thailand, number 6, number 8, sorry. หมายเลข8นี่เล่นมานานแล้วนะครับ The first goal for Denmark, number 23 ก็เป็นความโชคดีของทีมชาติไทยนะครับเราได้ซ้อมกับทีมระดับยุโรปนะอาจารย์ทศพล
ก็
ต้องยอมรับนะครับที่มาในสนามนี้ของจริงนะฮะเดนมาร์ก
จริงครับ เพราะเดนมาร์กนี่ ดีกรีนะครับอย่างที่เรียนแล้วนะครับเป็นแชมป์โอลิมปิก3สมัยนะครับ และก็โดยเฉพาะโค้ชคนปัจจุบันเดนมาร์กนะครับที่นั่งคุมอยู่ตอนนี้นะครับ
มิสเตอร์เคลาส์นะครับ
มิสเตอร์คีคริสเตียนเทียครับของเดนมาร์ก
ครับ
ก็นำทีม คว้าแชมป์โอลิมปิกที่ ซิดนีย์นะครับปี 2000 แล้วก็ได้แชมป์โอลิมปิกปี 2004 ที่เอเธนส์นะครับและหลังจากนั้นเขา retire ตัวออกเพราะถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับแต่พอเขาออกจากทีมปุ๊บปรากฏว่าโอลิมปิกที่ปักกิ่งนะครับเดนมาร์กไม่ผ่าน qualify นะครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยนะครับอย่างน้อยแฮนด์บอลนะครับทีมชาติไทยก็ไปผงาดในระดับโลกนะครับเราไปมาแล้วครั้งที่แล้วที่แคนาดานะครับ
ใช่ครับก็
โดยเฉพาะประเภททีมหญิงนะครับท่านนายกบอกว่าไม่เป็นไรนะครับถึงแม้จะเป็นน้องใหม่นะครับรูปร่างน้อยนะครับแต่ถ้าชนะอัดฉีดเพียบนะครับ อันนี้ท่านนายกบอกว่า